ทอดปลาค่ะพี่น้องค่ะทอดปลากินกับข้าวร้อนๆตำน้ำพริกกะปินะเดี๋ยวนะ ปลาทอดเสร็จแล้วค่ะพี่น้องขามาทานข้าวกันดีกว่าค่ะ นี่ อันนี้ปลาของญี่ปุ่นค่ะ ปลาญี่ปุ่นที่เขาพา ไปร้านซูชิเขามีขาย โน่นตรงโน้นใกล้ๆอัมสเตอร์ดัมโน่นซื้อมาวันก่อนใส่ช่องฟิตเอาไว้ แล้วปลานี้หัวมันก็กรอบกินได้หมดเลยค่ะ แต่พรุ่งนี้นะถ้ากินไม่หมดไม่รู้มันกรอบอีกไหมคะพี่น้องค่ะชิมไปแล้วแหละอร่อยมานั่งทานข้าวกล้องกันค่ะ น้ำพริก นี่น้ำพริกนี้ตำเมื่อกี้เนี่ยตำเสร็จหิวเลยเนี่ย พริกที่ปลูกเองนั่นแหละหอมอร่อยค่ะ นี่ผักสับปะรดก็แค่นี้ แค่นี้ค่ะ มาทานอาหารกันค่ะ นั่งพูดคุยทานข้าวพูดคุยกันดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วนะคะ พี่น้องขาชวนทานข้าว วันนี้วันเสาร์ลุกขึ้นมาก็ ปลาก็หมักเอาไว้เมื่อวานแล้วซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ พี่น้องขาปลานะ หมักเกลือไว้เรียบร้อยก็เลยมาทอดหิวข้าวทานข้าวเลยค่ะ พี่น้องขาทานข้าวกันค่ะ เนี่ยอย่างที่เห็นนั่นแหละพี่น้องขา เขาขายเป็นถุงก็ใส่ถุงมาเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ มาจากโปรตุเกส พี่บ่าวจะเดินวนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มาค่ะทานข้าวค่ะ น้ำพริกอร่อย มีผักเล็กน้อย <coughs> พอแล้วแหละ <laughs> น้ำก็ยังไม่อาบเหมือนเดิม <laughs> กินก่อนเลยพี่น้องเอ้ย หิวขนาดนี้อะ ทานอะไรกันคะวันนี้ใครทำกับข้าวอะไรกันคะ
Iemand heeft de verwarming al aan daar.
อืม
Verwarming.
What?
Iemand heeft de verwarming al aan daar.
Oh.
หัวมันก็กรอบกับพี่น้องกะกินได้เลยนะหัวมันอะ กรอบ เนี่ยล้างสะอาด เวลาเราล้างเราก็ล้างน้ำเกลือด้วยน้ำสุดท้ายนะล้างน้ำเกลือแล้วก็มา โรยเกลือหน่อยนึงกระยำกระยำก็ใส่ตู้เย็นไว้เมื่อวานเนี่ยกรอบหัวมัน แต่วันนี้ กินไม่หมดหรอก10 ตัวได้ เก็บยังไงเนาะ ให้มันกรอบอ่ะเนาะ พี่น้องกะพรุ่งนี้ ได้กินดิ หัวมันอะ ปลาญี่ปุ่นก็อร่อยค่ะพี่น้องกาเนี่ยก็ผ่าอย่างนี้นะปลาทูก็ผ่าอย่างนี้แล้วก็กลมกล่อม มันจะไม่ นั่นมากนะพี่น้องมันจะไม่เค็มมากเลยของญี่ปุ่นอ่ะเขาทำอร่อยมากเลยเขาขายเป็นถุงใหญ่ๆถุงหนึ่ง8 ยูโรมั้งประมาณ10 ตัวไม่แพงเลยถูก เนี่ยกรอบ หัวมันก็กรอบ ทอดเสร็จใหม่ๆก็อย่างนี้นะพี่น้องค่ะ เนื้ออร่อย ทานเสร็จแล้วค่ะพี่น้องขาอร่อยมากเลยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแต่ดังเหลืออีกเยอะอ่ะ ทานแค่2 ตัวเอง <laughs> พี่บ่าวเขาไม่ทานหรอก <laughs> เสียดายนะของอร่อยไม่ทาน ก็ต้องรู้ตัวเองแหละใครจะทานอะไรไม่ทานนะพี่น้องค่ะ นั่นเลยค่ะพี่น้องพอดีอันนี้วางอยู่ เห็นนะ กระเป๋าเงินวางอยู่ คุยเรื่องนี้ดีกว่า นี่ ใบขับขี่นี่นะคะพี่น้องขาใบขับขี่ที่เนเธอร์แลนด์นี่นะ เวลาไปไหนเราพกไปพาสปอร์ตไม่ต้องพกไปที่เนเธอร์แลนด์นะไปที่ในยุโรปอันนี้ก็สำคัญเท่าๆกับ พาสปอร์ตเลยนะคะพี่น้องใบขับขี่นี่นะ ฝ่าจะได้มาพี่น้องเอ้ย บางคนนะบางคนยากมากเลยอ่ะยากมากกว่าจะได้ ใบขับขี่นี่นะแบบคือว่าต้องจ่ายเงินเยอะบางคนอ่ะ บางคน100 กว่าชั่วโมง หัดขับ100 กว่าชั่วโมงก็มีนะพี่น้องบาง 100 กว่าชั่วโมงก็มีที่ได้ยินที่ได้เห็นมานะได้เห็นมาว่าอย่างนี้ที่เขาเล่าให้ฟังอะนะ แล้วบางคนก็90กว่าชั่วโมง80กว่า70กว่า60กว่าก็ว่ากันไปแล้วแต่ใครได้เร็วได้น้อย แต่นะ อันนี้จะ ใบขับขี่นี่นะพี่น้องค่ะ ก่อนที่จะสอบ ปฏิบัติ คือว่าสอบขับอะนะพี่น้อง ต้องผ่านทฤษฎีก่อนนะ แล้วทฤษฎีนี่ต้องแน่นเลยนะใบขับขี่นี้ใครถ้าใครไม่แน่นนะพี่น้อง ไม่รู้เขาจะพูดเป็นหรือเปล่านะบนถนนนะเวลาใครมาโดน ที่ชนท้ายหรือว่ามากระทบรถหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้นะถ้าไม่แน่นนะมันต้องแน่นนะมันแบบว่ามันต้องรู้หมดอะพี่น้องใบขับขี่นี่สำคัญอะแบบว่าใครมาโดนรถเราตรงโน้นตรงนี้เราต้องพูดเป็นนะใครไปก่อนไปหลังอย่างเงี้ย ไม่ใช่แต่สอบสอบสอบ ปฏิบัติทฤษฎีอะต้องสอบผ่านก่อนสำคัญมากเลยแล้วมันจะมี ด้วยนะ คนอื่นเรียนไม่รู้แต่เข้านกนาเรียนอะนะตอน อดีตสามีอะ เขาสอนนะเขาจะสอนเรื่องกฎหมายเล็กๆน้อยๆเข้านกนาก็เคยพูดไปแล้วนะ พี่น้องค่ะ ตามที่ เคยพูดบางคลิปอะนะ กฎหมายอะเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวบนถนนโน่นนี่นั่นอะนะนั่นในเขาสอนให้เพราะว่า ก็ชอบสอนให้เรียนโน่นเรียนนี่ค่ะ อดีตสามีนะพี่น้องค่ะ แล้วทีนี้มีคน ส่วนข้าวนกนาน่ะสอบอ่ะพี่น้องครั้งเดียวเลยนะผ่านคนเนเธอร์แลนด์อ่ะบางคนต้องสอบทั้ง3 ครั้งอ่ะ พี่บ่าว heb jij hoeveel keer deze rijbewijs gehaald toen theorie?
Eén keer.
Één keer geslaagd อ๋อ
Ja.
พี่บ่าวก็สอบหนึ่งครั้งก็ผ่านลูกก็สอบหนึ่งครั้งข้าวนกนาก็สอบครั้งเดียวนะทฤษฎีอ่ะ ก็ผ่านกับพี่น้องขา แล้วทีนี้มีคนมาว่าข้าวนกนานะ ไม่ได้พูดในว่าทำนองว่าทางลบหรอกนะไม่ได้พูดในทำนองว่าทางลบแต่บอกว่าข้าวนกนาบอกว่าเมื่อก่อนอะไปว่องไปวัดอะไรอย่างเงี้ยขับรถไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องขาไปไกลวัดอะนะ แต่ข้างอัมสเตอร์ดัมอะไรอย่างเงี้ยขับรถไปเอง ก็พูดกัน bla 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 เขาก็ไม่ในทำนองว่าทางลบนะก็พูดกันก็บอกโอ้ใบขับขี่นะยากก็บอกว่า เขายังไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนนะก็หลายคนนะพูดอ่ะก็ไปวัดเมื่อก่อนไปวัดอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้วแหละแล้วทีนี้พูดว่า ยากสอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย สอบไม่ได้เลยเขาบอกคนที่เขารู้จักอะไรอย่างเงี้ย ก็สอบไม่ได้ แล้วบางคนสอบ9ครั้งนะ ที่เขานอกนารู้จักอะนะ9ครั้ง10ครั้งก็มีนะ11ครั้งก็มี แล้วเขาว่าข้าวนอกนาทำไมอ่ะก็สมัยก่อนอ่ะตอนเข้านอกนา ได้ใบขับขี่นี้นะคะพี่น้องค่ะปี 2000 นะคะ หลังจากมาอยู่เนเธอร์แลนด์ได้ 5 ปีค่ะ ก็ได้ใบขับขี่นี้เลยค่ะ เรียนเสร็จสรรพหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยภายใน 5 ปีเรียนจบหมดทุกอย่างใบขับขี่ก็ได้ ก็บอกว่าเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ยากมันง่ายว่าเงี้ยมันง่ายมันง่ายค่ะ แต่ข้าวนอกนาได้ยินคนสมัยที่ตอนที่มาอยู่ที่เรารู้จักนะคนไทยที่จะมาอยู่ด้วยกันอ่ะมารู้จักด้วยกันที่วัดที่อะไรอ่ะนะ เขาก็บอกว่าไม่ง่ายนะสมัยก่อนนะบางคนก็สอบ9ครั้ง11ครั้งก็มีนะ บางคนอ่ะ ไอ้ก็แปลเป็นภาษาอังกฤษไอ้ก็แปลเป็นภาษาไทยมันจะเมื่อก่อนมันมีให้แปลด้วยในห้องว่าคุณจะจอง เอาภาษาอะไรนะเมื่อก่อนเอาตามที่เข้านอกนามีประสบการณ์เมื่อก่อนนะปี 2000อ่ะ แปลเป็นภาษาอังกฤษตัวนู่นนี่ให้มีคนไปนั่งแปลให้ก็ไม่ผ่านว่าอย่างเงี้ยสอบไม่ผ่านเก้าครั้งก็มีนะ9ครั้ง8ครั้งก็มีสอบไม่ผ่านนั่นแหละค่ะ แล้วก็บอกว่าใช่สิก็พวกข้าวนอกนาบอกเขาว่าข้าวนอกนาน่ะ ครั้งเดียวผ่านเลยผิด2ข้อพี่น้องคะครั้งเดียวผ่านถึงก็บอกว่าสมัยก่อนนะมันไม่ยากเหมือนสมัยนี้ไม่จริงกับพี่น้องคะสมัยก่อน คนที่สอบสมัยก่อนก็8ครั้ง9ครั้งบางคน11ครั้งบางคนสอบจนไม่ได้เลยไม่ผ่านเลยกับพี่น้องบางคนสอบจนไม่ผ่านเลย นั่นแหละค่ะ นั่นแหละแล้วทีนี้ ไม่จริงเลยมันก็เหมือนกันตามสถานการณ์สมัยนี้สมัยนั้นมันตามสถานการณ์ไปค่ะ แล้วสอบนี่นะไม่ได้ง่ายนะสอบข้อเขียนนะพี่น้องพอเราสอบนะ พอเราสอบอย่างเงี้ยพี่น้องพอเราขอสอบถ้าเราสอบไม่เราต้องจ่ายเงินนะถ้าสอบไม่ผ่านขอทีหลังจ่ายเงินอีกจ่ายอยู่นั่นแหละจ่ายทุกครั้งอ่ะไม่ว่าสอบข้อเขียนหรือว่าสอบทฤษฎีหรือว่าสอบปฏิบัติอ่ะนะสอบขับอ่ะนะ ทุกครั้งต้องจ่ายเงินถ้าไม่ผ่านครั้งหน้าก็จ่ายอีกอย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะก็นั่นแหละเรียนอ่ะนะเรียนอะไรอ่ะ เรียนที่เนเธอร์แลนด์อ่ะไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าถ้าไม่ผ่านทฤษฎีไม่ว่าเรียนอะไรนะถ้าไม่ผ่านทฤษฎีค่ะพี่น้องค่ะก็จะไม่ให้สอบปฏิบัติแล้วจะไม่ได้สิ่งนั้น จะไม่ได้เลยนั่นเลยค่ะพี่น้องส่วนข้าวนอกนาเมื่อก่อนนะสอบข้าวนอกนาเคยเล่าให้คนฟังตั้งหลายคน บอกว่าสอบอันเนี้ย ทำผิดบนถนนนะครูบอกว่าให้ไปทางซ้ายเราทางขวาเราก็ไปทางซ้าย ความที่ว่ามองไม่ดีอ่ะบางทีมันเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ย พอเราเอ๊ะ ครูก็บอกอย่างนั้นก็จะพูดครั้งเดียวนะที่เขามานั่งสอบอยู่ข้างเราแล้วเราขับอ่ะเราก็เอ๊ะ ครูพูดอย่างนั้นทำไมฉันไปอย่างนี้ เราก็ขับกลับเข้ามาทางที่เรา ครูก็บอกแล้วเวลากลับเข้ามานะเราต้องมองนะมองก่อนไม่ใช่หันพวงมาลัยกลับเข้ามาเลยอย่างนั้นไม่ได้ เวลาเราทำผิดอะนะเขาชอบนะเขาชอบเวลาเราทำผิดแล้วเวลาเราทำผิดเราจะเข้าไปในเลนที่ว่าครูบอกอะ เขาจะดูว่าเราจะมองก่อนไหมเวลาขับรถการมองอะนะทุกอย่างเลยมองรอบๆกระจกสามด้านอะข้างในข้างนอกสองข้างอะนะ มันสำคัญมากเลยนั่นเลยค่ะนั่นแหละข้าวนอกนาอยากจะมาบอกว่า สถานการณ์เมื่อก่อนที่ข้าวนอกนาสอบปี 2000 กับเดี๋ยวนี้มันก็ตามสถานการณ์ไปมันก็เหมือนกันยากเหมือนกัน แล้วทีนี้ ถ้ามันง่ายจริงๆทำไมคนสมัยนั้นก็สอบ8ครั้งเข้าครั้ง11ครั้งข้าวนอกนารู้จักเขานะ สอบ9ครั้ง8ครั้ง11ครั้งแล้วทีนี้ ข้าวนอกนาก็แนะนำว่า อ่านสิอ่านนี้อ่าน3 เดือนนะทุกวันเลยอ่าน3 เดือนหนังสือรู้สึกว่าตอนนั้น3 เล่ม4 เล่ม4 รอบนะ3 เล่มนั้นนะ4 รอบรอบแรกรอบ2รอบ3รอบ4อ่านจบ4 รอบจำได้หมดทุกอย่างเลยแม้แต่กฎหมายเล็กๆน้อยๆก็จำได้หมดเลยแล้วก็ไปสอบไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วข้าวนอกนาจะพูดกับเขาว่านะกับข้าวนอกนาก็ไม่รู้ว่าใครเรียนอะไรโน่นนี่นั่นมาสำหรับข้าวนอกนาจะ คิดเป็นทางลบกับทุกคนนะโอ้ขอโทษขอโทษคิดเป็นทางบวกกับทุกคนว่า คนโน้นก็ต้องเรียนโน้นเรียนนี้มาข้าวนอกนาก็ไม่รู้ใครเรียนอะไรข้าวนอกนาไม่เคยถามใคร แต่ข้าวนอกนาจะพูดทุกครั้งเลยข้าวนอกนาบอกว่า ข้อสอบเรียนรามอ่ะตอนที่เราสอบเรียนรามอ่ะ ยังยากกว่า ข้อสอบเนี่ยที่เนเธอร์แลนด์อีกยังยากกว่าข้อสอบ นี้อีกแล้วทำไมข้าวนอกนาคิดว่าทำไมอ่ะ คนสอบ8ครั้ง9ครั้ง11ครั้งอย่างเงี้ยข้าวนอกนาว่ามันเป็นไปไม่ได้ข้อสอบที่เราเรียนมาที่รามอ่ะนะมันยากกว่าข้อสอบทฤษฎีของเนเธอร์แลนด์ที่ใบขับขี่นี่นะคะ แต่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะยังไงก็ ถ้าสอบผ่านก็ดีใจนะของพวกนี้เพราะว่ามันเป็นการันตีว่าเราสามารถ คือว่า แต่เราขับรถไปไหนนี่นะพี่น้องนะ เราขับรถไปไหนเราไปพูดว่าเราพูดภาษาเนเธอร์แลนด์ไม่ได้หรือเราไม่รู้เรื่องอะนะ ถ้าเขาเห็นว่าเรามีใบนี้นะคนเขาจะไม่เชื่อคนเนเธอร์แลนด์เขาจะไม่เชื่อว่าเราไม่รู้เรื่องถ้าเราไม่รู้เรื่องเราไม่สามารถสอบใบขับขี่ได้นะคะพี่น้องค่ะ นั่นแหละบางทีข้าวนอกนาก็ <laughs> เวลาเข้าไปในโน่นในนี่เขานกนาว่าฉันไม่รู้ทำไงงานไม่ออกเขาบอกว่าเอาก็คุณมีใบขับขี่นี่อ่านไม่ออกได้ไงอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง ก็นั่นเลยค่ะพี่น้องค่ะ เรียนเวลาเรียนต้องทุกอย่างนะต้อง แน่นนะทฤษฎีนะต้องเรียนทฤษฎีให้ผ่านนะ ทฤษฎีสำคัญมากๆเลยแล้วสอบเวลาไหนก็ตามมันก็ยากตามสถานการณ์นั้นๆเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่สำหรับข้าวนอกนาแล้วนะข้าวนอกนาว่าข้อสอบทุกอย่างนะที่ข้าวนอกนาเรียนมาเนี่ย เรียนที่ทำงานอยู่ตอนนี้ก็ต้องเรียนนะแล้วก็สอบทฤษฎีให้ผ่านด้วยนะที่เราทำงานเนี่ยนะมีหลายข้อเลยเรียนตอนนั้นนะ เรียนที่ตรงนี้แล้วก็เรียนใบขับขี่แล้วก็เรียนทฤษฎีช่างตัดผมนี่ข้าวนอกนารู้สึกว่าทุกอย่างอะนะ ที่เรียนที่เคยผ่านมาที่เรียนที่รามอะยากกว่าหมดเลยค่ะยากกว่าแต่ข้าวนอกนาอยู่ที่นี่นะชอบอ่านค่ะอ่านแล้วก็เข้าใจ 98% นะพูดถึงอะ แล้วเขียนก็ได้ดีนะพูดถึง80กว่าเปอร์เซ็นต์ 90% เขียนแต่พูดอะพูดไปเก่งนะพี่น้องข้าวนอกนาพูดไม่เก่งค่ะนั่นแหละก็เลยมาพูดคุยเรื่อง ใบขับขี่ที่เนเธอร์แลนด์หรือว่าเรียนอะไรก็ตามนะ ทฤษฎีอะต้องแน่นนะที่เนเธอร์แลนด์อะต้องแน่นมากๆเลยทฤษฎีแล้วเราจะสบายคือว่าใครจะมาโน่นมานี่เราไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าทฤษฎีแน่นแล้วมันแน่นพี่น้องขามันแน่นนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็แล้วแต่นะยังไงก็นี่เป็นประสบการณ์ของข้าวนอกนาค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องไปก่อนแล้วค่ะยาวไปอีกแล้วคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ